สวัสดีค่ะ student มาเจอกับ teacher น้อยนะคะ ในคลิปนี้ในวิชา Math Subject ค่ะ ในคลิปนี้เราจะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 นะคะ ค่ะ การแก้โจทย์ปัญหานะคะ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เรามาดูโจทย์ปัญหาว่ามีอะไรบ้างเขาให้อะไรมานะคะอย่างเช่นพลอยมีเงิน 27,453 บาท ดิวมีเงินมากกว่าพลอย 15,320 บาท และโจ้มีเงินมากกว่าดิว 10,500 บาทนะคะ โจ้มีเงินกี่บาท เราก็จะมาดูขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ขั้นที่ 1 ก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็เราก็จะมาดูที่โจทย์ปัญหาว่าเขากำหนดอะไรมาให้บ้าง ก็จะได้พลอยมีเงิน 27,453 บาท ดิวมีเงินมากกว่าพลอย 15,320 บาท และโจมีเงินมากกว่าดิว 10,500 บาท ต่อมาสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร ก็คือโจมีเงินกี่บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นที่ 2 ก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา เราจะมาวางแผนในการหาเงินของโจ้ว่ามีกี่บาทได้อย่างไรนะคะ ขั้นที่ 1นะคะ อันดับแรกเลยเราต้องหาจำนวนเงินของดิวก่อน โดยคำนวณจากเงินของพลอย เพราะดิวมีเงินมากกว่าพลอย ฉะนั้นเราก็ต้องเอาเงินจำนวนเงินของพลอยนะคะ บวกกับจำนวนเงินที่มากกว่าพลอยเป็นจำนวนเงินของดิวนั่นเองนะคะ และเมื่อได้เงินของดิวแล้ว เราก็มาหาจำนวนเงินของโจ้นะคะ ดิวได้เงินเท่าไหร่ เราเอาไปรวมกับจำนวนเงินที่โจ้มีมากกว่าดิว ก็คือ 10,500 บาทนั่นเองนะคะ ถึงจะหาจำนวนเงินของโจ้ได้นะคะ ทีนี้ ค่ะเรามาดูต่อนะคะ การแก้ โจทย์ปัญหาในขั้นที่3นะคะ การแก้โจทย์ปัญหาในขั้นที่3นี้ก่อนที่เราจะแสดงวิธีทำในการคำนวณ นักเรียนจะต้อง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ก็คือวงเล็บเปิด 27,453 บวกด้วย 15,320 วงเล็บปิด บวกด้วย 15,500 นะคะ ทีนี้เรามาแสดงวิธีทำนะคะ อันดับแรกเลยก็ตั้งขึ้นมาเราก็เอาจำนวนเงินของพลอยขึ้นตั้งนะคะก็คือพลอยมีเงิน 27,453 บาท บวกด้วย จำนวนเงินดิว มีมากกว่าพลอยก็คือ 15,320 บาทก็เอามารวมกันนะคะเพื่อหาเงินของดิว ก็จะได้นะคะ ก็จะได้ดิวมีเงิน 42,773 บาทนะคะอันนี้คือจำนวนเงินของดิวเมื่อเรารู้แล้วว่าดิวมีเงินเท่าไหร่ต่อมาเราก็มาหาจำนวนเงินของโจ้นะคะก็คือโจ้มีเงินมากกว่าดิว 10,500 บาทนะคะเอามารวมกับจำนวนเงินของดิวนั่นเอง เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้เงินของโจ้นะคะเงินของโจ้ก็จะได้ 53,273 บาทนั่นเองนะคะ ฉะนั้น ดังนั้นโจ้จะมีเงิน 53,273 บาทนะคะ เมื่อเราหาเงินของโจ้ได้แล้วเรามาตรวจ สอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ เขาบอกว่าเนื่องจาก 53,273 บาทเนี่ย จะมี มากกว่า 27,453 และมากกว่า 15,320 และมากกว่า 10,500 ดังนั้น 53,273 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ทีนี้ การสร้างโจทย์ปัญหา นะคะ มันจะมีใจความหลักสำคัญอยู่3ใจความหลักนะคะก็คือ 1 ดูตาม teacher นะคะเขาบอกว่าพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างเช่นเป็นจำนวนก็คือเป็นตัวเลขอย่างนี้ เป็นข้อความหรือเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ อันดับ2ก็คือกำหนดคำสำคัญเกี่ยวกับการบวก เช่น มากกว่า เพิ่มขึ้น หรือรวมทั้งหมด อันนี้จะเป็นใจความสำคัญของโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ นักเรียนจำนะคะ และสุดท้าย การสร้างโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ อย่างเช่นเขาให้หาจำนวนเงินเท่านั้นเท่านี้ว่าเป็นเท่าไหร่ แต่นักเรียนไปสรุปว่าเป็นสิ่งของอะไรอย่างนั้นมันนี่ไม่ใช่นะคะ ให้นักเรียนดูจำนวนข้อความหรือประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์เขากำหนดหรือคำสั่งที่เขาให้เราทำจะทำแต่งประโยคแบบไหนอย่างนี้นะคะมาดูต่อนะคะ ในการสร้างโจทย์ปัญหาเรื่องของการบวกนะคะ โจทย์เขาให้ข้อความกับจำนวนมานะคะ เขาให้เราสร้างโจทย์ปัญหาโดยข้อความมีแบบนี้นะคะ ก็คือขายปลาดุกได้เงิน 15,452 บาท ขายปลาทับทิมได้เงิน 20,490 บาท และขายปลานิลได้เงิน 12,638 บาท เขาให้ข้อความและรูปภาพแบบนี้มาให้เราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสร้างโจทย์ปัญหาเรื่องการบวกนะคะ เรามาสร้างกันนะคะเดี๋ยว teacher จะสร้างให้นักเรียนดูนะคะสร้างโจทย์ปัญหาแล้วนะคะ สร้างได้ว่าพ่อค้าขายปลาดุกได้เงิน 15,452 บาท ขายปลาทับทิมได้เงิน 20,490 บาท และขายปลานิลได้เงิน 12,638 บาท พ่อค้าขายปลาได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาในกรณีเขาให้ข้อความและจำนวนนับมาลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ โดยให้นักเรียนคำนึงคำสำคัญในการสร้างโจทย์ปัญหาอย่างเช่น ได้เงินทั้งหมด เป็นการรวมจำนวนเงินเข้าด้วยกัน โดยใช้การบวกในลักษณะแบบนี้นะคะ teacher ขอจบการนำเสนอคลิปนี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย